สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มา รู้จักกับกล้วยชนิด หนึ่งที่ผมปลูก อันนี้ให้ผลผลิตเป็นชนิดที่สองของที่สวนนี้นะครับ ต่อจากกล้วยน้ำว้า ตัวนี้จะเป็นกล้วย หอมเขียว หรือกล้วยคาวินดิช ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งของกล้วยหอม แต่ตัวนี้ก็จะเป็นหอมเขียวคาวินดิช เรียกชื่อ ยาวติดต่อกันเลยก็ได้ครับ ส่วนตัวนี้ เป็นตัวซนประจำบ้านผมครับ ก็จะมาช่วยตัดกล้วย วันนี้ ก็คือผมปลูกแค่กอเดียว เพื่อจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อสำหรับ ที่ผมว่า ทำไมถึงมาปลูกกล้วย เพราะว่ากล้วย เราสามารถจะขยายพันธุ์ได้ง่าย มันมีทั้งหน่อ ให้ผล รับประทานได้ขายได้ แปรรูปเป็นอย่างอื่นได้ เป็นพืชพี่เลี้ยงได้ ก็คือมีประโยชน์เยอะ แล้วก็หน่อสามารถจะขยายได้ในรุ่นต่อไปได้หลายๆรุ่น หน่อก็สามารถนำไปขายได้ถ้ามันเหลือ หลังจากที่เราขยายพันธุ์ สำหรับผมผมทำเกษตรแบบยั่งยืน ผมจะพูดทุกคลิป ผมจะ ให้ความสำคัญกับความยั่งยืน การอยู่รอดด้วยตัวเอง การเลี้ยงชีพจากการมาทำเกษตร โดยไม่ให้ตกเป็นหนี้ ไอ้นั่นคือข้อสำคัญของผม และอีกอย่าง ผมลาออกจากงาน โดยที่ผมตัดทุกอย่าง ไม่มีรายได้ประจำ ผมมาลองดูใช้ชีวิตแบบว่า ใช้ การทำงานเพื่อที่จะหาปัจจัยสี่ในเรื่องแรกคือในเรื่องอาหาร ผมก็ มาลองปลูกกล้วยเป็นอันดับแรก กล้วยน้ำว้าผมถือว่าประสบผลสำเร็จหรือเปล่าก็ ผมปลูกไว้รับประทานไม่ได้เน้นขายเท่าไหร่ก็มีเหลือไปขายบ้างเป็นประปราย แต่กล้วยชนิดที่สองที่ผม กำลังกำลังจะได้ผลผลิตคือ กล้วยหอมเขียว หรือกล้วยคาเวนดิช วันนี้ก็สุกแล้วครับเนี่ยสุกพร้อมรับประทานและหลายลูก วันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอชนิดที่สองประจำสวนนะครับ ผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ถึงลักษณะของกล้วยหอมคาวินดิช ที่เขาสุกเขาจะมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ ก็คือ ท่านจะเห็นว่าลูกสีเหลืองๆนี่คือเขาสุกแล้วสองลูกนี้ สามลูกข้างล่างอีก เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูไม่หมด นี่อันนี้คือลักษณะของลูกสุกเขา ก็คือเขาจะนิ่มกลิ่นหอมมาแล้ว ผมยังไม่ได้ชิม อันนี้คือ หวีเดียวกันเขากำลังแก่ ก็เนี่ยประมาณนี้ครับ กล้วยหอมคาวินดิช เดี๋ยววันนี้ผมจะตัด สำหรับเครือนี้ผมก็จะเอาไว้ทานเองครับ ผมก็ ก็คือถือว่าเป็นเครือแรกก็จะไปแบ่ง แม่ยายผมแล้วก็แบ่ง น้องเมียแล้วก็หลานๆ ที่บ้าน รับประทานกันนะครับ ผมก็ ไม่ไม่ได้ขายอยู่แล้ว ผมผมไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ดี แต่ว่าผมก็จะเก็บไว้กินเป็นหลัก เพราะว่า ถือว่าเป็นเครือแรกก็ต้องให้เจ้าของสวนรับประทานไปก่อน ก็ก็คือ ผมค่อนข้างจะแฮปปี้สำหรับเรื่องกล้วย เพราะว่ามัน คือปีเดียวได้กินผลแล้วก็ขยายได้ อีกเยอะ สำหรับวันนี้ผมจะมาลองพาทุกท่านไปตัดกล้วย คาเวนดิชด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็น ลำต้นเขาก็ สูงประมาณสองเมตรครับ เท่าเท่าหัวของผมเนี่ยสองเมตรกว่า ก็ถือว่าเป็นกล้วยที่ไม่สูงเท่าไหร่ ก็คือ ถ้าทางจะตัดง่ายผมดูแล้ว เพราะว่าก็คืออยู่ในระดับตัวเราที่มองเห็นนะ ไม่เหมือนกล้วย น้ำว้าที่ว่าผมลองตัดให้ดูหลายๆคลิป ไอ้ตัวตัวนั้นสูงมาก ผมก็จะพามาดูเรื่อยๆนะครับ วิธี ก็คือเครือแรกก็มาตื่นเต้นด้วยกันนะครับ เครือ เขาค่อนข้างจะใหญ่พอประมาณครับ ของของของ ต้นแรกของผมนี่ก็ผมดูแล้วก็ ก็คือไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็คือระดับกลางๆ ไม่ถึงว่า ลูกใหญ่ เหมือนในคลิปที่ผมเคยดู แต่ว่า ก็ผมว่าผมก็แฮปปี้นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ ผมก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่ง เพราะว่าผมไม่ได้ค่อยบำรุงรักษาสักเท่าไหร่ ก็คือดูแลเขาพอประมาณ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาตัดดู ผมได้มีดมาอันหนึ่ง ผมจะลองมาใช้วิธี ที่เขาสาธิตในหลายๆคลิปคือตัด เนี่ย ก็ผมใช้มีดขอเล็กๆประมาณนี้ ตัวผมมีสองตัว ก็ ก็จะใช้วิธีตัดที่นี่เลย เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะง่ายอยู่ ก็ไม่ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับ ผมเพิ่งได้มีดมา มือก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วย <laughs> เป็นเป็นกล้ามเนื้อ อักเสบนิดหนึ่งเนี่ยประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวตัดให้ดูเรื่อยๆครับ ตัดแล้วก็ พูดไปก็ สำหรับกล้วยคาเวนดิชครับแต่ต้นนี้ผมปลูกได้ประมาณเกือบเกือบสิบเดือนครับถึงจะได้ตัดลูกวันนี้ ก็ได้ประมาณสิบเดือนครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับใช้ระยะเวลาไม่ไม่นานเท่าไหร่ ก็ตอนตัดก็ระมัดระวังหน่อยนะครับอาจจะมียาง วันนี้ผมไม่ได้ใส่ถุงมือมา ระวังมือเลยครับมีดเขาค่อนข้างจะคม ผมเพิ่งได้มีดขอมาซื้อมาจาก ใน TikTok ครับ มีดสำหรับ ปาดกล้วย <laughs> ผมเพิ่งเอามาใช้ก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ก็ใครจะ ไป ลองไป search ดูใน TikTok มีขายครับ ถือว่าลูกใหญ่ใช้ได้ครับ อ่าถ้ามีมุมที่สวยเขาก็จะตัดได้ อันนี้เขาสุกสุกเขาจนจนแตกละ <laughs> ผมเพิ่งเห็น เขาจะปริอันนี้คือสัญลักษณ์ของกล้วยหอมเลยเวลาสุกเขาจะแตกออกมา เราต้องรีบมาดูไม่งั้นก็จะโดนมด เข้าไปทำไปกินแล้วก็โดนนก กระรอกที่อยู่ตามสวนไปกินได้ อันนี้ก็เป็นหวีสุดท้ายนะครับเดี๋ยว นี่คือกล้วยหอมเขียว หรือกล้วยคาเวนดิชประจำสวนของผมแล้วก็ ถือว่าเป็น เครือแรกของสวนนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับกล้วยหอมเขียวหรือกล้วยคาเวนดิชเครือแรกของสวน ก็ได้ประมาณ หก หกหวีครับสวยๆแล้วก็มีหวีใหญ่ ประมาณสามหวีที่เหลือก็จะเป็นหวีเล็กสองหวี ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ต่อไปก็รอชิมว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ส่วนลำต้น ลำต้นผมก็เดี๋ยวก็จะตัดออกสักครึ่งหนึ่ง ก็ผมจะเก็บลำต้นเขาไว้ให้เขาเลี้ยงหน่อสัก หน่อสักพักหนึ่งครับ แล้วผมก็จะตัดออก ผมก็จะขยาย หน่อนี้ไปปลูก ไปไปปลูกต่อไปนะครับ ก็จะเหลือที่เดิมไว้สักหน่อหนึ่ง ก็ให้เขาขึ้นมา ผมว่าน่าจะมีหน่อเล็กๆขึ้นมาอีกสักหน่อสองหน่อ ก็ ถือว่า ประโยชน์อีกอย่างของการปลูกกล้วยคือ ท่านซื้อมาแค่ หน่อแรก หน่อต่อไปท่านจะไม่ไม่ต้องซื้อแล้ว ก็ใช้วิธีนี้ครับ ขยาย ขยายหน่อเอาไปปลูกต่อไป ท่านจะสังเกตดูหน่อเดียวสามารถจะให้หน่อเล็กกำเนิดขึ้นมาใหม่ประมาณ สี่ถึงห้า หน่อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรแล้ว สมมติว่าสี่หน่อที่เหลือผมเอาไปขยายต่อ ถ้ามันขยายเพิ่มได้อีกหน่อละสี่อีก ก็เท่ากับเป็น หลายเท่าตัวเลยนะครับสำหรับการปลูกกล้วย เข้าหลักการเกษตรแบบยั่งยืน ลงทุนน้อย ค่อยๆขยับขยายเอานะครับ มาดูวิธีการจัดการต้นกล้วยที่เราตัดเครือแล้วนะครับสำหรับที่ของผมผมก็จะใช้วิธีนี้ครับ ผมจะตัดให้เหลือประมาณสัก ครึ่งลำต้นของเขาเพื่อที่ จะให้เขาเลี้ยงหน่อไว้ก่อน ในกรณีที่เรายังไม่ขุดหน่อไปปลูก พอเราขุดหน่อไปปลูกเราก็ทิ้งไว้งั้นนะฮะให้เขาเลี้ยงหน่อเขาอาจจะมีหน่อเล็กๆที่รอที่น่าจะเกิดมาอีก ก็รอให้เขาเลี้ยงหน่อสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็เหี่ยวไปเองครับค่อยๆนำออกทีหลังได้เพราะว่าที่หน่อเขา ที่โคนเขา ตรงล่างจุดตรงรากเขาจะมีหัวคล้ายๆกับหัวของต้นกล้วยต้นแม่เขาก็เขาจะมีหน่อออกมาอีกได้อีกหลายต้นครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของต้นกล้วยครับ เนี่ยผมก็จะตัดประมาณครึ่งหนึ่งครับ ตัดก็ แล้วแต่วิธีครับบางคนก็ตัดใช้มีดอิโต้สับธรรมดาผมก็ ใช้มีดขอของผมแล้วก็กรีดให้เขา เป็นรอยแล้วก็หักลงง่ายๆครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เนี่ยผมก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ครับแล้วก็ตกแต่งดูแลกอกล้วย ต่อไปครับ เดี๋ยวผมก็ จะขยายหน่อครับไปปลูกต่อครับ อันนี้คือรุ่นต่อไปของผมครับ กล้วยชุดนี้ครับ เดี๋ยวจะรอเวลาไปปลูก รอผมไปขุดทำหลุมก่อนครับ กล้วยก็ประมาณนี้ครับต้อง เมื่อเขาให้ผลผลิตโดยให้ลูกแล้วก็ต้องขยายหน่อไปปลูกต่อครับยา เพราะว่าการจะให้เขาอยู่ที่เดิมบางทีมันอาจจะมีเชื้อโรคมีหนอนมีแมลงอะไรที่เราไม่รู้มามาฝังตัวอยู่แถวนี้เราขยายไปปลูกหลายๆที่ครับ จะได้ลด ได้ลดปัญหาถ้ามันมีโรคมีหนอนมีอะไรอยู่ มีเชื้อราอยู่ตอนนี้ก็ ต้นสนผมก็จะโล่งแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอาลำต้นที่อยู่ติดต้นสนผมออกให้มันเขาออกไปขยายไปฝั่งนู้น ฝั่งนี้ผมก็จะเอาออกหมดอันนี้คือเขามาเบียดต้นสนแล้ว มาเบียดต้นสนผมแล้ว ผมก็จะให้ต้นสนเจริญเติบโตต่อไปครับ